พ่อเลยท่านี้วะพ่อก็จะ พ่อชอบเหมือนท่า ไปกินหมูกระทะดีกว่า พูดเล่นพูดเล่นไม่กินแล้ว ขอบคุณครับ ขี้เกียจไปขี้เกียจไปเซเว่นไม่มีตังค์ โอ้ยแฟนอายขึ้นจังใด หนัวคนไข้โอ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 ้ ละนา พ่อมาแล้วพ่ออยู่นี่ ไปแล้ว
ไม่เป็นไร แล้วเราก็ไหว้เวทีไหว้เวทีแล้วก็ ไปขึ้นเครื่อง
อ่ะ อะไรกี่ทุ่ม
เนี่ยไลฟ์หกโมงกว่าเนี่ยไลฟ์ทุ่มหนึ่งแล้วก็ไหว้เวที
เออ เราไล่ของเราเองใช่ไหมครับ
ไม่ไลฟ์ให้ทางแบรนด์ ให้แบรนด์สักครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไหว้
ไม่เอาเสียงไม่จบเลย <laughs> ไม่มีอะไรครับ
เวที อะไรนะ บอกพี่น้องเดี๋ยวหนูขอฝึกอีกสักสองปี
ฝึกอะไรฮะ
ฝึกร้อง
หนูหนูรำได้แล้วผมผมก็ต้องฟัง
รำได้อยู่แต่มัน รำได้รำได้แต่มันยัง ยังขาดความความเนียน